มาทุกคน พอเลยเอามาเป็นท่อนๆแล้วก็ <coughs> จะมาผ่า แต่จะผ่าให้ดูครับ <coughs> ถ้าเคยผ่าแล้วมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าตอนผ่าใหม่ๆโอ้โห เสียเยอะครับ เนื่องจากไม้มันเป็นเสียน เวลาผ่านี่มันเสียวทิ้งหมดเลยนะ มันไม่เหมือนเป็นแบบ เป็นแนวริ้วเหมือนไม้ไผ่ทุกคน ก็จะยากหน่อยหนึ่ง เนี่ยมันเป็นเสียนหมดเลยเนี่ยเสียนมันนะนี่ โอเคไหมเดี๋ยวจะมาผ่าดู ผ่าก็ต้องผ่าจากโคนลงไปปลายมันครับ ถ้าผ่าจากปลายลงมาโคนมันจะ มันจะเสียว โอเคไหมเดี๋ยวจะมาผ่าดู เออ ต้องแบบ ต้องจิกจิกไปก่อนครับจิกมันเป็นร่องเป็นร่องกันนี่ นี่เราก็ฉีกตามแนวมาเลยมันก็จะฉีกง่ายหน่อยนึง เนี่ย เอาต้องเผื่อเอาเอาหน้าหนาไปก่อนทุกคน นี่พอจิกหัวได้แล้วเราก็ดึง นั่นเอาเลย เป็นเอาจับเป็นเป็นที่ละคู่ครับ ไหนไหม เอาออกออกมาทีละคู่ แล้วดึงให้ให้มันเท่ากันนะให้มันดูแบบว่าเนี่ยให้มันไล่มันเท่ากันนะ ก็ไม่ยากหรอก อืม อ่ะ อืมออกมาแล้ว ฉีกออกมาเป็นคู่กันครับ เนี่ย แบ่งกึ่งกลางให้มันดี กึ่งกลางเนี่ยกึ่งกลางตอนที่มันจะลั่นออกมาเนี่ย ถ้ามันเอียงไปทางไหนเราก็ดึงไปอีกทางหนึ่ง ให้มันอยู่ตรงกลาง อืม เห็นไหม มันจะออกง่าย เนี่ย อันนี้เราจับคู่แล้วก็ดึงค่อยๆล็อกออกนะ ต้องหาลายมันให้เจอ ต้องหาลายเจอนะ ได้ละนะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ไงเนี่ย ดึงให้มันอยู่ตรงกลางให้มันลั่นมันอยู่ตรงกลาง อย่าให้มันเสี่ยวไปทางไหนทางหนึ่งนะให้มันอยู่ตรงกลางเลย เนี่ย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 มันจะเสี่ยวเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นเสียนมันนี่สิน เนี่ยมันจะเสี่ยวออกมาเนี่ย เหมือนกันฉีกออกมาเลยอันนี้ช่างหนานะนี่ โอเคจะประมาณนี้ครับทุกคนการผ่าไม้ก้านลาน ได้แล้ว โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ